สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันธรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้ผมจะพามาดูนะฮะปลาเหลี่ยมที่หลายๆคนเขาเรียกกันมันเป็นฉายาเขามาตั้งแต่ตำนานแล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถ ตั้งแต่สมัยเด็กนะไม่ว่าจะเป็นใครหลายๆคนหรือตัวผมเองก็หลงไหลแล้วก็อยากจะนั่งอยากจะขับเขา นะถ้ามีโอกาสก็อยากจะมีเงินซื้อเขาเอาไปเก็บไว้นะฮะก็ถือว่าเป็นรถคลาสสิกในตำนานอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นปาเจโร่ปลาเหลี่ยมที่หลายๆคนเรียกกันนะฮะคันนี้จดปี 1992 ต้องบอกเลยว่าสีเนี่ย มันเป็นสีธรรมชาติมาจากเขาเลยนี่นะครับผมนะ เสน่ห์ของปลาเหลี่ยมนะ สังเกตดู หน้ากระจังเขาจะเป็นโครเมียมที่ไม่ ขึ้นสนิมเลยนะฮะนี่นะครับผมนะแล้วก็ตัดด้วยสีเทาที่สวยแบบนี้ นะฮะ แล้วก็กันชนนี่โอ้โหนะฮะโคตรแข็งเลยนะครับผมนะ เป็นกันชนสแตนเลส นะโครเมียมแบบอย่างดีเลยนะฮะ เหล็กแข็งมากนะฮะสำหรับปาเจโร่นะครับผมนะโอ้โหนี่นะฮะเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็ กำลังตามหาอยู่นะครับผมนะ นี่นะฮะกับตัวเลขที่ผมจะให้วันนี้พิเศษเลยนะฮะคันนี้เนี่ย โอ้โหนะคุณเห็นล้อโครเมียมไหม ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะ เป็นล้อกระทะนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายตังค์นะครับผมนะ มาพร้อมกับยางของ Maxxis ยางใหม่เลย ยางใหม่4เส้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมนะว่าคันนี้เนี่ยนะฮะ สวยเดิมขนาดไหนสังเกตดูนะฮะเขาจะรักษานะรักษา สไตล์เดิมเขาไว้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความเป็น two-tone นะแล้วก็มีสติกเกอร์คาดสีทองแบบนี้ ต้องแบบนี้นะปาเจโร่ต้องแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะนี่ แล้วก็กระจกหูช้างนะฮะตรงนี้นะฮะ เป็นของเดิมติดรถเขาเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะ สวยมากนะคุณสังเกตดูสี two-tone นี่นะฮะตัดได้สวยมากนะครับผมนะ นี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ผมมีตัวนี้มาให้ โครงเหล็กหลังคา นี่นะฮะเหล็กหลังคานะโครงสร้างมันแข็งแรงอยู่แล้วนะสำหรับใครที่สายแคมปิ้งนะ สำหรับใครที่สายแคมปิ้งนะครับผมนะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมนะ นี่นะฮะเหมาะสำหรับเลยลุยป่าลุยเขานะครับผมนะ สายแคมปิ้งเนี่ยครับนะไม่ต้องห่วงเลยนะ ไปได้ ทุกที่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเครื่องมันเป็นเครื่องดีเซล 2,500 แล้วที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel drive นี่นะครับผมนะดูนะฮะ สเต็ปเดิมยังอยู่ครบหมดเลยบันไดลิงอันนี้หายไม่ได้นะ หายไม่ได้เลยนะครับผมนะต้องมีนะฮะบันไดลิงนะครับผมนะแล้วก็ดูกันชนหลัง ดูความแข็งแรงของเขานะฮะ ไม่มีขึ้นสนิม นี่นะฮะดู นะครับผมนะ เดิมทีแล้วจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่มีนะส่วนใหญ่เขาจะเจาะเป็นตัวเสา อากาศ เป็นเสาอากาศนะครับผมนะแล้วก็พวกนี้อย่ามองข้ามนะฮะไฟลงไฟเลี้ยวพวกนี้นะครับผมนะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าสภาพนี่นะฮะเขาเก็บรักษาได้ดีมาก นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ แชสซีนะแชสซีคันนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่า หนึ่งเดียวในรุ่นเลยนะฮะดู นี่นะครับผมนะ ไม่เคยพ่นสี นะเป็นแชสซีสีเดิมจากป้ายแดงเลยนี่ให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะโอ้โห นะใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะฮะแล้วที่สำคัญช่วงล่างเขานี่นะฮะ เปลี่ยนเป็นโช้คแก๊สมาหมดแล้วนะฮะเป็นโช้คแก๊สมาหมดแล้วนะครับผมนะ นี่นะฮะมาดูนะครับผมนะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะผมจะให้ลูกค้าได้ดู โลโก้นะฮะเป็นไปได้นะฮะ นี่ไม่เคยแกะเลยนี่นะฮะดู นะฮะ เดิมเดิมไม่เดิมไม่รู้นะแต่ผมจะให้ดูนะไม่เคยแกะไฟเลี้ยวไม่เคยแกะ นี่นะครับ นะแล้วก็เหลี่ยมพวกเนี้ยสันของเขาเนี่ยตรงเป๊ะเลย นะครับผมนะตรงเป๊ะเลยนี่นะฮะ อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.5 อินเตอร์มันจะอยู่ข้างบนนี่คือ จมูกเขาเรียกจ มูกระบายอากาศอินเตอร์ โอเค นี่นะฮะ กรองอากาศ นะครับผมนะ ต้องมีนะพวกนี้เพราะว่าเขาลุยป่าคือจริงๆแล้วรุ่นนี้นะฮะ มันสามารถวิ่งลุยน้ำได้ครึ่งคันเลยนะ ได้ครึ่งคันเลยนะฮะ นะฮะไปได้สบายๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างใน โอ้โหข้างในนี่ต้องบอกเลยนะครับผมนะเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับผมนะ เพราะว่าข้างในเนี่ย เจ้าของเดิมไม่เคยเปลี่ยนหนังเลยนะครับผมนะไม่เคยเปลี่ยนหนังเลยดูนะฮะเบาะ หนังลายเดิมนะฮะอันนี้เป็นกำมะหยี่ลายเดิมนะครับผมนะ ตัดด้วยหนังมันจะมีขาดเล็กน้อยนะครับผมนะพวกนี้ซ่อมได้นะครับผมนะอย่าไปซีเรียสมัน นะ มันเป็นเบาะสปริง นี่นะฮะ ขอดู ตรงหัวเกียร์หน่อยได้ไหมฮะ <coughs> นี่นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับผมนะ ดีเซลออโต้ 4 wheel โอ้โหภายในนะฮะคอนโซลดู โอ้โหนะรถปี 92 นะลูกค้า นะดูสภาพนะครับผมนะ นี่นะฮะ ใครเห็นแล้วเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคุณหนีไม่ออกอย่างแน่นอน นะครับผมนะ นี่นะฮะ แล้วก็แผงประตูดูนะครับผมนะพวกนี้นะโอ้โหนะฮะ นะพวกนี้ก็มันจะเลอะตามธรรมชาติมันนะฮะจะฟอกก็ได้ไม่ฟอกก็ได้นะแต่ส่วนตัวใจผมนะผมอยากจะเก็บไว้ให้มันเป็นคราบเดิมๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อความสวยงามเราก็ตัด พรมเม็ดกระดุมให้นะฮะชุดหนึ่งเลยนะครับผมนะ นะชุดหนึ่งเลยนะทั้งคันเลยนะไม่ใช่ใส่เฉพาะด้านหน้านะฮะใส่ให้หมดเลย อ่ะไปดู โอ้โหนี่นะครับผมนะประตูนี่ต้องปิดปึ๊บเลยนะเสียงต้องดังเปาะเลยนะครับผมนะอ่ะดู นี่นะครับผมนะเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะฮะมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากสำหรับรถเก่านี่นะฮะจะชิ้นหนึ่งนะจะชิ้นใดชิ้นหนึ่งหายไปไม่ได้เลยนะฮะพวกนี้ นะส่วนใหญ่จะเจอหายบ่อยหักบ้างหายบ้างนี่นะฮะพวกเขี่ยบุหรี่สำคัญนะครับผมนะ ต่อให้ท่านไม่สูบบุหรี่ก็ตามนะแต่ว่ารถมันมีตั้งแต่ดั้งเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีนะฮะจะหายไม่ได้ อ่ะมาดูนะฮะเบาะข้างหลัง นี่นะฮะ <coughs> โอ้โห นะสภาพดีมากแล้วก็ step การขยับเบาะเนี่ยมันก็หลาย step เลยนี่อันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะนี่พวกนี้ด้วย นะฮะพิงได้นี่นะครับผมอันนี้เท้าแขน นะครับผมนะโอ้ปรับได้แต่ระดับเลย โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหลัง โอ้โห นะฮะ คือถามว่าสีเนี่ยเคยทำมาไหมน่าจะทำมาแล้วครับผมนะด้วยปีด้วยอายุเขานะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันติดป้ายแดงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู รุ่นนี้ยางอะไหล่เขาจะอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว มาดูนะฮะ รุ่นนี้นะครับผมนะไม่ใช่2ตอนนะมันเป็นรถ3ตอนนะ เคยเห็นไอ้ Fortuner ไหมFortuner จะเก็บด้านข้างแบบนี้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าเป็น Pajero ตัวใหม่มันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะไม่ได้อยู่ด้านข้างแต่ Pajero ปลาเหลี่ยมเนี่ยนะฮะเบาะหลังสุดมันจะพับเก็บแบบนี้ นะฮะถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณก็เก็บแขวนแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่อย่างที่ผมบอกนะ อันนี้ พรมเม็ดกระดุมนะฮะเราตัดมาให้ทั้งชุดเลย นะฮะลูกค้าขอดู เพดานนะครับผมนะมาดูเพดาน เพดานนี่ใสมากนะครับผมนะดูสภาพนะฮะ เพดานไม่เคยฟอกนะมาแบบนี้เลย นี่นะฮะโอ้โหนะใครที่ เล่นรถยุค 90 ยุค 80 นะต้องมาดูปลาเหลี่ยมคันนี้นะครับผมนะ โอ้โห มันสุดยอดมากนะครับผมนะ นะฮะ ถามว่ามีไหมมีนะฮะมีรถบ้านเราดีเยอะสำหรับปลาเหลี่ยมแต่สภาพนี่นะครับผมนะ สภาพที่มันจะได้แบบนี้มันมีไม่กี่คัน นะฮะ <coughs> มีไม่กี่คัน นะบางคนเขาก็แต่งโชว์ นะ ลงโพสต์แต่ไม่ขายนะทำให้คนที่เขาตามหาอยู่เนี่ยน้ำลายไหลนะฮะ น้ำลายไหลเลยนะครับผมนะผมเชื่อว่า หลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะก็อาจจะมีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันอ่ะมาดูฮะ นะอย่างที่ผมบอกรถสไตล์พวกนี้นะฮะมีเงินก็ซื้อไม่ได้ จริงๆฮะซื้อสภาพไม่ได้ บางทีไปขอซื้อเขาก็ไม่ขาย รถที่เขาทำมาแบบเต็มๆแล้วนะ นี่นะฮะแบ่งปันกันไปใช้นะฮะสำหรับใครที่หาปลาเหลี่ยมอยู่นะครับผมนะคันนี้มั่นใจ 1,000,000%ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะครับผมนะดู แล้วที่สำคัญนะมันคู่หน้ามันเป็นไฟฟ้าด้วย มันเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะนี่ดู <coughs> นี่นะฮะติดเพิ่มมาเดิมแล้วมันเป็นมือหมุนนะแต่เจ้าของเดิมเขาไปใส่ไฟฟ้ามานะฮะก็ถือว่าทำให้สะดวกสบายต่อการขับขี่มากขึ้น ดูนะฮะ นี่นะดูลายเบาะนะซอกประตูโอ้โห นะต้องบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะฮะ อ่ะโอเค นะฮะ นี่นะครับผมนะใครที่เอาไปแล้วนะฮะ เอาไปดูแลแล้วคุณต้อง ดูแลเขาให้ถึงด้วยนะฮะนะฮะรถสไตล์พวกนี้อย่าไปจอดซีซัวนะครับผมนะ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในรถอาจจะหล่นหายก็ได้นะครับผมนะหรือ อาจจะมีใครเอาไปก็ได้อันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โหกังวลมากนะฮะกับรถยุคเก่าๆเพราะว่าอะไหล่บางตัวมันก็หายากแต่ปัจจุบันในกลุ่มนะเขาก็ โอ้โหตามหามาเยอะเลยอะไหล่นะก็ถือว่า มีเยอะนะฮะมีขายเยอะเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ อะไรนะ นี่นะฮะมาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องดีเซล นะเครื่องเขาก็คล้ายๆกับ L200 นะครับผมนะเครื่อง 2.5 นะฮะแต่ตัวนี้มีเทอร์โบ มีเทอร์โบแล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับผมนะอินเตอร์คูลเลอร์ตำแหน่งเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีจมูกที่ฝากระโปรง นี่คือเครื่องเดิมๆนะฮะ เครื่องสมบูรณ์นะฮะเครื่องไม่หลวมนะครับผมนะลูกค้าเอาไปนี่ใช้งานได้เลยนะฮะแล้วที่สำคัญดูนะฮะห้องเครื่อง นะฮะไม่เคย พ่นสีเลยตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะไม่เคยแตะสีเลย นะฮะไม่เคยพ่นสีห้องเครื่องเลยนะคานหน้าเช่นเดียวกัน มันจะสวยเดิมแบบธรรมชาติแบบนี้เลย นะครับผมนะ แล้วก็ฝากระโปรงดูคนนี้นะฮะ กันร้อนนะฮะของเดิมนะฮะนี่ไม่ใช่ไปซื้อของ รุ่นอื่นมาตัดใส่นะเป็นของเดิมเลยนะครับผมนะ นี่นะโอ้โห นะเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ โฉมไฟหน้ากับหน้ากระจัง นี่คือ เอกลักษณ์จุดเด่นของปาเจโร่ปลาเหลี่ยม นะครับผมนะ นะวันนี้ นะดีพรรณรัตน์ได้ เอามาแบ่งปันให้กับFC ทุกคนเอาไปใช้นะครับผมนะวันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 337,000 บาทนะฮะรถจดปี 1992 เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมนะ337,000 บาทนะครับผมนะ ใครที่สนใจนะครับผมนะ มาเอาไปดูแลต่อได้เลยนะฮะสายด่วนพี่พันธ์นะฮะ 081-519-8985 นะครับผมนะ ใครอยากจะมาลองขับอยากจะมาดูตัวจริง ว่าสวยเหมือนในคลิปไหมคุณมาได้เลยนะที่รามคำแหง 164 นะฮะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะครับผมนะ ถ้ายังไงก็ขอฝาก ปลาเหลี่ยมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันนะฮะในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ